บาสเดี๋ยวเอางี้ไหมให้ทีมแดงชนะเลยหวดยังไงก็ได้ฮะ ยาก อะไรนะใครทำเสร็จแล้วให้นั่งลงได้ อ้าวเฮ้ยเขามีบูมสีด้วย โอ้ เดี๋ยว ในระหว่างพี่ชี้เขาบูมสีกันเสร็จแล้วนะ เอางี้เดี๋ยวตอนนี้ตั้งแถวรอเลยครับ ให้บาสเลือกด้วยว่าบาสจะเป็นคนแรกหรือคนสุดท้าย คนแรกนะฝ่ายคนแรกนะ ถ้าพร้อมนะครับสีแดงจะ กลับมาชนะเกมนี้ได้หรือไม่ หรือทีมน้ำเงินครับจะชนะต่อเนื่องเป็น3เกมติดเดี๋ยวเรามารอดูกันถ้าพร้อมแล้ว ดอกลูกปิงปองนับ3 2 1เริ่มครับ วางลงฐานครับแค่เอาลงไป ต่อเลยครับต่อ โอเคค่อยๆเดินไปได้นะค่อยๆเดินไปได้ประคองไปเรื่อยๆนะครับประคองไป ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเกมนี้ไม่เหนื่อยแต่ว่า มันยังไง โอเค ถือว่ายังสูสีอยู่ สูสีไม่แตกต่างกันมาก เอาแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าความทุลักทุเลจะทำให้เราไวขึ้นนะครับ ลุยลุยลุยสวย
มีแต่ต้องลุยอย่างเดียวนะครับ
ไปแม่ไป
ไปครับ
แม่ไป แม่ลุยปองไปด้วยแม่ลุยปองไปด้วย
นี่ทีมสีแดงจริงๆเนี่ย
นี่เป็นไงไม่น่าเชื่อว่าความทุลักทุเล
วิ่งและหย่อนแบบถ่วงๆไปครับ
กลับมาแม่กลับมา สุดยอด ไปไปไป ไปไม่เป็นไร
ทีมสีน้ำเงินนะเดี๋ยวผมจะจับเราแล้วนะเขาเริ่มจะไม่ดอกแล้วนะเขาเริ่มจะเลี้ยงลูกแล้ววิ่ง
สวยสวยสวยนั่นแหละปล่อยมันวิ่งไป เฮ้ยเอาให้ลงให้ลง
ครับผม
กลับมา
คุณบาสครับ ทำไมผมมีวี่แววว่า
ไปไปไป ไปโหของดีเลยของดีของดีมาแล้วไปไปไปโอ้โหไม่หล่นเลย
โอ้โหมาหล่นตอนท้าย คุณสุรเดชครับ
ไปไป
ผมมีความคิดจริงๆนะว่า
โอ้
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆแล้วนะ
แม่ไม่ลงเลยอ่ะ
โอเค ไฟมีอะไรอยากต่อไหมมีต่ออะไรให้หน่อยไหม
ไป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  ไปไป
เอาแล้ว
สวยสวย
เริ่มตรงนั้นเลยครับเริ่มตรงนั้นเลย
ไปเลยนั่นแหละความเนียนของแม่เรา ไปไปไป ดอกไม่ได้เนียนไว้ก่อนดอกไม่ได้เนียนไว้ก่อน
เกมนี้คิดว่าง่ายกลับกลายเป็นเหนื่อยได้ด้วยนะฮะ ทีมสีแดงครับ
เออ
ครับ
เอาว่ะ
โอเค
สวย สวย
ทีมสีน้ำเงินครับเหลือ 3คนสุดท้ายในขณะที่ทีมแดงครับ
ไปไปไป ไปไป ไป
เหลือ4นะครับนำ1-3
ไปไปไป แกล้งแกล้งแกล้ง
ตอนนี้ต้องลุ้นให้ทีมน้ำเงินนะครับ
ไปไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย้อนกลับครับย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ อ้าว
ไปไปไป
เอาละ2-3แล้วตอนนี้น้ำเงินนำนะครับ
ดีดีดี ไปไปไป ไปเราไหวเราไหวเราไหว
ไหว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 
เราไหว เราไหว รีบกลับมาเราไหว เราไหว เราไหว
อย่าเพิ่งเอาลงเลยไหมน้ำเงิน
อย่าไปลง
รอแป๊บนึงได้ไหม
เราไหวยังไม่ลงยังไม่ลง
ไม่ลง
แม่ เราไหว
ผมไม่อยากประกาศผู้ชนะเลยอาบาสประกาศให้หน่อย
เราไหวแม่เราไหวเรายังไหวอยู่ ทันแม่ทันกลับมากลับมาเราไหวแม่เราไหว สุดยอด3 2 1เอายัง
ขาดคนนึง
เราไหวเราไหวไปเราไหว เราไหว
รอให้จบ
เรารอไหวแม่เรารอไหว
ไม่ต้องเอาไปลงสีน้ำเงินนะครับ โอเคชิวๆสบายสบาย
เป็นไงชิวชิวจัดนี่
และการแข่งขันสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยครับ
เราไหว
บาสประกาศผู้ชนะให้หน่อย
สีน้ำเงินครับน้ำเงินสีน้ำเงินชนะ
แล้วมีสีน้ำเงินอีกครั้งครับ ตอนนี้สีน้ำเงินนะครับคะแนนนำอยู่ที่
มีกี่เกมนะ6 เกม
6 เกม
เดี๋ยวอีก3 เกมเจอกัน
โอเค
สีแดงจะไม่เอาแต้มเลยเหรอครับ ส่งตัวเต็มมาได้แล้ว
อ้าวเพราะฉะนั้นครับ